วันนี้เรียนเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดในบทนี้ โดยที่คุณจะต้องมีพื้นฐานของหลักการนับมาด้วย สูตรของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ก็คือจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่คุณสนใจหรือโจทย์สั่ง หารด้วยจำนวนผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด NE หารด้วย NS ย้ำสูตรเขียนอย่างนี้นะคะ เห็นตัวย่อไหม PE เท่ากับ NE หารด้วย NS นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ในการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง เหตุการณ์จะต้องเป็นหัวก้อย E1 เหตุการณ์ที่ออกหัวอย่างเดียวก็คือ H E1 complement เป็นเหตุการณ์ที่ออกก้อย ก็จะได้ E complement เท่ากับก้อย ความน่าจะเป็นก็จะเป็น NE หารด้วย NS นะคะ ตัวอย่างต่อไปในการโยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้ง E2 เป็นเหตุการณ์ที่ออกหัว1เหรียญ E2 complement เป็นเหตุการณ์ที่ออกหัว2เหรียญหรือก้อย2เหรียญ จะได้แบบนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดอันนี้รวมกันแล้ว Sample Space ก็คือ 4 นะคะ ในการทอยลูกเต๋า1ลูก2ครั้ง หรือ2ลูก1ครั้ง เหตุการณ์ที่ได้จะมีทั้งหมดดังนี้ จะได้ Sample Space ทั้งหมด 36 วงเล็บนะคะ ถ้า E 2เป็นเหตุการณ์ที่ได้แต้มรวมกันตั้งแต่ 2 ถึง 4 ก็จะมี 2 3 4 ก็จะได้เหตุการณ์ดังนี้ E 2 complement คือได้แต้มรวมกันมากกว่า 4 1 ไม่เป็นไปไม่ได้นะ 1 กับ 0 เป็นไปไม่ได้นะ เพราะมี 2 ลูก จะได้ดังนี้ อย่าลืมนะคะ ต้องหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ 36 นะคะ ตัวบนคือสิ่งที่โจทย์ถามเรา E 3เหตุการณ์ที่ได้แต้มรวมกันเป็น 7 แต้มนะคะ จะมี 6 วงเล็บ E 4เป็นเหตุการณ์ที่แต้มรวมกันตั้งแต่ 2 ถึง 4 จะได้คำตอบดังต่อไปนี้นะคะ ความหัวข้อความน่าจะเป็นนี้จะรวมตั้งแต่ inter union แล้วก็ complement แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้ามี p อยู่ข้างหน้าแปลว่าหนูต้องใส่เรื่องอัตราส่วนนะคะ ใส่ส่วนการหารน่ะ มาดูคำตัวอย่างต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ค่อยๆอ่านและทำความเข้าใจนะคะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ ข้อ 3 เติมนิดนึงนะคะ ต้องเขียนว่าหงายหน้าหัวอย่างน้อย 2 เหรียญนะคะ เติมข้อ 3 นิดหนึ่งว่าอย่างน้อย 2 เหรียญกำหนดให้ H แทนหัว T แทนก้อยนะคะ เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจะมีดังนี้ แล้วก็ไล่ทีละเหตุการณ์ข้อ 1 ออกหงายหัว 1 เหรียญ เหตุการณ์ที่ 2 หัว 2 เหรียญ เหตุการณ์ที่ 3 คืออย่างน้อยหัวออก 2 เหรียญนะคะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ ในกล่องมีลูกบอล 10 ลูก แต่ละลูกมีสีแดง 5 ลูก สีเหลือง 2 ลูก น้ำเงิน 3 ลูก หยิบ 3 ลูกนะ สุ่มหยิบ 3 ลูก หาว่าเขาน่าจะเป็นลูกบอลสีเดียว ได้สีละ 1 ลูกค่ะ Sample Space ก็คือ 10 9 8 หารด้วย 3 แฟก C10 เลือก 3 นะคะ อย่าลืมเรื่องหลักการนับเรามาใช้ด้วยนะคะ E เป็นเหตุการณ์ที่หยิบลูกบอล 3 ลูก ได้ลูกบอลสีเดียวกันก็ไล่สีเลยค่ะ C5 เลือก 1 คูณด้วย C2 เลือก 1 คูณด้วย C3 เลือก 1 ต้องเกิดเหตุการณ์ทั้ง 3 ถึงจบเรื่องที่จะถาม ดังนั้นต้องใช้หลักการคูณนะคะ แล้วก็ไปใช้สูตรของความน่าจะเป็น ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 7 นะคะ ถ้านำอักษรของคำว่าสเปกตรัมมาเรียงเป็นอักษร 4 ตัว โดยไม่คำนึงถึงความหมาย ให้ตัวสุดท้ายเป็นสระ ดังนั้นตัวอักษรคำว่าสเปกตรัมประกอบด้วยอักษร 8 ตัว แยกเป็นพยัญชนะ 6 ตัว สระ 2 ตัว โจทย์สั่งให้นำอักษร 4 ตัวมาเรียง โดยไม่คำนึงถึงความหมาย โดยที่ตัวสุดท้ายจะต้องเป็นสระ ดังนั้นหาเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน เราก็จะได้ว่า P 8 เลือก 4 P 8 เลือก 4 เลือกแนวเส้นตรง กลับไปดู P กับ C นะคะ P 8 เลือก 4 เธอก็จะได้ 8 7 6 5 แล้วก็ NS ก็คือ 1680 สิ่งที่เกิดเลือกทั้งหมดถูกไหม อักษร 4 ตัวมาเรียงใหม่ โดยให้ตัวสุดท้ายเป็นสระ ไล่เลยค่ะ สระมี 2 ตัวก็ C2 เลือก 1 คูณด้วยเส้นตรงก็มีเหลือ 3 ตัวนะ สระหักออกไปแล้ว 1 ตัวก็เหลือ 7 7 เลือก 3 ดูข้อที่ 8 นะคะ มีหลอดไฟ 12 ดวง เสีย 4 ดวง สุ่มหยิบมา 4 ดวง หาความน่าจะเป็นที่ 3 ข้อย่อยนะคะ 1 ได้หลอดดีทุกดวง หลอดเสีย 2 ดวง หลอดดีอย่างน้อย 1 ดวง ก็จะต้องหา sample space ก่อน 12 เลือก 4 ก็จะได้ 495 ต่อมาดูข้อย่อย หลอดดีทุกดวง หลอดดีมี 8 ดวง ก็จะเป็น C8 เลือก 4 เพราะหลอดดีมี 8 ดวง เพราะว่าเขาบอกมีทั้งหมด 12 หลอด ไปหลอดเสีย 4 หลอดนะ หักออกไปก็เหลือหลอดดี 8 ดวง ดูคำถามที่ 2 นะคะ ได้หลอดเสีย 2 ดวง หลอดเสียเรามีทั้งหมด 4 ดวง ก็จะเป็น C4 เลือก 2 ก็จะที่เหลือเป็นหลอดดี หลอดดีมี 8 ก็เป็น C8 เลือก 2 2 อันรวมกันได้คูณ ต้องคูณนะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องถึงรวมกันแล้วได้ 4 หลอด มาพิจารณาข้อที่ 3 นะคะ หลอดดีอย่างน้อย 1 ดวง ก็แสดงว่าดี 1 ดวงได้ 2 ดวงได้ 3 ดวงได้ 4 ดวงได้ อันนี้ก็เรียงเลย 8 เลือก 1 หลอดดีเลือก 1 หลอดเสียเลือก 3 หลอดดีเลือก 2 หลอดเสียเลือก 2 หลอดดีเลือก 3 หลอดเสียเลือก 1 และหลอดดีทั้งหมดเอาทุกตัวมารวมกันต้องบวกนะ คูณไม่ได้เพราะเหตุการณ์มันจบไปแล้ว คูณเมื่อเหตุการณ์ต่อเนื่องไม่จบ บวกเมื่อเหตุการณ์จบแต่ละเหตุการณ์เอามาบวกกัน